เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ใช่ไหมใช่ เฮ้ยเฮ้ยเออเออ อ่าสวัสดีครับผมผม Taili เดินป่านะครับวันนี้มากับเพื่อนเอกและนาโตกา
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เพื่อนมึงจะพากูไปไหนนะ
ก็โอเคครับสวัสดีครับพี่เปียตีครับผมก็เอกนะครับก็วันนี้ผมเนี่ยจะพาเพื่อน Taili เนี่ย ขึ้นไปสำรวจถ้ำนะครับถ้ำในตำนานเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรนะวันที่ผมเนี่ยหลงป่าเนี่ยผมเนี่ยได้เดินผ่านกลับมานะครับก็เพื่อนเราจะขึ้นไปดูกันนะว่ามีอะไรนะแต่ว่าเราจะพาต้นกล้าเนี่ยไปด้วยนะเพราะวันนั้นที่ผมเดินผ่านลงมาเนี่ยเหมือนจะเป็นเสียงเด็กนะก็เลยจะพาต้นกล้าเนี่ยขึ้นไปดูด้วยนะว่าเป็นเป็นใครกันแน่ก็ผมเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้ำนั่นนะมีอะไรไปอยู่หรือเปล่าแต่ว่าต้องลองขึ้นไปพิสูจน์ดูนะครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยไป
โอเคครับผม ไปกัน
ต้นกล้าจำทางได้ไหมถ้ำนั่นอ่ะเคยไปไหม
จำได้เคย
จำทางได้เปล่า
จำได้
อ่าวันนี้โตกาใส่รองเท้าแล้วเหรอโตกา
เนี่ยต้นกล้าสายทางแล้ววันนี้ต้นกล้าจะนำทางเรานะ ผมเนี่ยไม่ไม่กะไม่พาไปนะก็เดินใกล้ใกล้ถึงแล้วแหละ
ใช่ไหม
วันนั้นก็เดินหลงวันนี้ก็เดินกลับมาทางนี้แหละ
อ๋อ
วันนั้นโผล่กลับมาหลงหลงแล้วก็มาโผล่ทางนี้เฉย
อืม
ตรงไหนต้นกล้า
ตรงนี้
ใช่ไหม นี่แหละ
อ๋อจะถือแล้ว
ไปหนึ่งต้นกล้าลงไป น่าทะเลตรงนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่วันนั้นที่กูเดินจะมาเนี่ยกูเดินหลงน่าจะหลงไปฝั่งด้านนู้นแหละ
อ๋อ
แล้วขึ้นไปส่งน้องคนหนึ่งนะ
เออเออ
เดี๋ยวถ้าจะเดี๋ยวชี้ดูน้องคนนั้นอ่ะตอนนี้ไปอยู่กับท่านนะนะเล็กน้องกูไปส่งแล้วแหละไอ้เล็กก็ไปส่งมาแล้วแหละ
ใช่ไหมอ๋อ
มันหลง หลงแล้วก็ไปหาน้ำมาแล้วก็ หลงไอ้เล็กไอ้เล็กก็กลับไปถึงบ้านก่อนแล้วเพิ่งแล้วก็กลับมาก็เช้ามืดแล้ว
เออเออเออ
คงไปนอนนี่ในป่าด้วย ตอนนี้
เอา เอาวันนี้อเล็กไม่มาอเล็กไม่น่าจะว่างแล้วมั้ง
เล็กไม่ว่าง เล็กน่าจะไปกับพวกเพื่อนมัน
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปสำรวจด้านล่างกัน
อ่ะไปกันดีกว่า
ได้ยินเสียงอะไรปะ
เอ้ย เอ้ยเหมือนเสื้อเด็กอะ
ได้ยินปะ
เออเออ
ว่าได้ยินเสียงตั้งนานแล้วนะไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะมามาทางนี้ทางนี้
ใช่ไหม ไปไปไป
ตรงนี้
นี่ต้นข้าวตรงนี้ต้นข้าวตรงนี้
ไอ้ตุ๊กตา
อืม
ไม่รู้ว่ามีเสียงไหมแต่ว่าได้ยินเสียงทุกครั้งเลยแต่ไม่รู้ว่าตัวต้นกล้าพูดเสียงดังนะ
น้องเป็นก็ได้ยิน
อะไรนะ มันจะเป็นเสียงเด็ก
เดียว
เนี่ยมันได้ยินเสียงแบบนี้แหละ
ใช่ไหม
พอดีพอดี บายบายเชียว นี่แหละทางเนี่ย
ไอ้ตุ๊กตาเดินดีๆนะ
ก็เดินนี้
น้องต้นก็มันมีรูอยู่ตรงนี้
เฮ้ยก็ได้ก็ได้ได้ยินเสียงมันเหมือนว่าจะอยู่ใกล้ๆนะ ดูดิ มันจะมีเสียงที่ด้านล่างเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงอะไร เฮ้ย ต้นกล้าลองเดินไปดูดิ ไม่รู้เสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงนี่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 
เจอไหมเจอ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
สวัสดีต้นกล้าต้นกล้าลองเดินไปดู ระวังนะต้นกล้าดูด้วยนะ ถามเขาดิว่าเขาเป็นใครมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย รีบไปนู่น ต้นกล้าระวังนะ ใครทำอะไรต้นกล้าหรือเปล่าไม่รู้ดูดิ
อืมใช่ใช่
เฮ้ย ต้นกล้าลองเข้าไปคุยด้วยใครอะ ใครวะ เฮ้ยแต่เฮ้ยมันไม่ทำอะไรต้นกล้านะดูดิ
เออว่ะ
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
แล้วแล้วอ่ะอ่ะรอรอเข้าไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยมันเข้าไปข้างในแล้วดู
เฮ้ย
มาดูดิ
โอเคโอเค เอ้ามันเข้าไปข้างในเลยอ่ะ
เข้าไปแล้ว
โอ้โหไม่ทำอะไรตุ๊กตาใช่ไหม
ต้นกล้า ต้นกล้าได้ยินเปล่า ต้นกล้าได้ยินพวกพี่เปล่า เฮ้ยเหมือนว่าจะอยู่กันหลายคนนะเว้ยเทลิ
ใช่ไหม เอ้า
ลองดูดิ เนี่ยต้นกล้าอยู่หน้าประตูเนี่ยหน้าปากทางเข้าเนี่ย
ใช่ไหมเออ
อยู่กับน้องคนนี้เดียววะ น่าจะว่าขาดนะ
เออเออเออใช่ใช่
ต้นกล้า เขาเป็นใครลองถามที่เขาเป็นใคร ถามที่มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเข้าไปดูนะเพื่อน
เออเออโอเคไปเลย ถามเขาดีว่าเออพ่อแม่เขาอยู่ปะหรือว่ามาอยู่กับกันกี่คนนะ
ตอนกูว่ามีผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่านะ
เออเออ
เขาเห็นได้ยินเสียงเด็กนะ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าอะไร
เออเดินโดน เออเรามาอยู่ใจยัง
เหมือนว่าน้องเขาบอกว่า พ่อแม่เขาเนี่ยไม่มีไม่มีใครอยู่เลยผู้ใหญ่อ่ะมีแต่เด็กเหมือนสองสามคนเนี่ย
ใช่ไหม โอ้สามคน
ไม่รู้อยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
โอ้
ไม่รู้ว่าใช่ไม่รู้ว่าใช่พี่น้องกันหรือเปล่านะ
เออเออ
อ๋อเหมือนว่าเห็นเหมือนต้นกล้าบอกว่าเห็นต้นกล้าเหมือนเป็นเพื่อนนะเห็นต้นกล้าต้นกล้าเลยพาเลยพาต้นกล้าเข้าไปด้วย
อ๋อแล้วแล้วแบบพวกพวกกูจะเข้าไปอ่ะเขาให้เข้าอ่ะ
เข้ามาเข้ามาได้แต่ว่า เด็กไง
อืม เอาแล้วพ่อแม่เขาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ ต้นกล้าลองถามดิพ่อแม่เขาอยู่ที่ไหน เหมือนว่า พ่อแม่ของน้องเนี่ยไม่ได้ลงมาด้วยนะ
ใช่ไหม
ผมก็ไม่เข้าผมเนี่ยไม่ไม่รู้นะว่า <coughs> น้องเนี่ยพูด ผมได้ยินไม่ชัดนะแต่ว่าเหมือนว่าน้องบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้ลงมาอย่างเดียวนะแต่ว่าน้องเนี่ยลงมากันสามคน
อ๋อ
แต่ว่าผมดูเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องกันด้วยเปล่าเนี่ยไม่รู้ไม่แน่ใจนะ
เออเออ
เพราะเห็นหน้ามันมันมืดนะข้างใน
อืม แล้วมีของกินมีอะไรให้กินวะเนี่ย
ไม่รู้อะ ว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยเราต้องเอาอะไรขึ้นมาให้กินนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
เพราะว่าทิ้งไว้อย่างนี้เป็นเด็กๆไม่รู้จะกลับไปเมื่อไหร่ด้วย
และเด็กด้วยใช่
ดีนะว่า มันไม่ทำอะไรจนผมคิดว่า ดูทำท่าทางเหมือนว่าจะไล่ต้นกล้านะ
เออเออเออ
ต้นกล้าลองเข้าไปถามเพื่อนที่เพื่อนกินข้าวกินอะไรกันเนี่ย
อืม
อืมจะไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินข้าวนะพูด ผมฟังรู้เรื่องอยู่นะ
อ่าอ่าใช่
เขาบอกยังไม่ได้กินนะ
แล้วอ่า แล้วเราจะเอา กับข้าวมาให้ตอนไหนอ่ะพวกอาหารแบบเนี้ย
เพราะเราน่าจะต้องรีบกลับไปแล้วก็เอามาให้แน่ เพราะวันนั้นที่กูกลับมาเนี่ยวันนั้นเช้ามืดแล้วก็ได้ยินเสียงแต่ว่ากูไม่ได้เข้ามาดูไงเพราะว่า
อืม
มันกูยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะวันนั้นที่ที่วันนั้นลงป่าแล้วก็กลับลงไปอ่ะ
อ๋อเออเออเออ
ไม่คิดว่ายังอยู่นะ ดูน่าน่าสงสารมากเลยข้างในอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนน่าจะเป็นพี่มันนะ เราดูแลน้องแล้วไม่รู้ว่าพ่อแม่มันจะลงมาพ่อพ่อนึกโม่แป้เหรอวะ
โอ้ตัว
มืดไปละ เหมือนว่าไม่ได้ลงมาเลยนะ
อ๋อ เออ ตัวก็ผอมด้วยนะ
โอ้ก็ผอมเลยผอมทุกคนเลยเนี่ย
ใช่ไหม
มันใกล้เดี๋ยวโต๊ะ
โอ้ถ้าถ้าเราขึ้นมาครั้งหน้าเราต้องเอาพวกกับข้าวอาหารมาให้เขากินแล้วมั้ง
ต้องเอาอะไรมาให้กินแล้วแหละเพราะว่าโอ้โห ไม่รู้กินอะไรกันนะเหมือนว่าจะกินพวกแมลงพวกอะไรในนี้แหละ
อ๋อ แล้วไม่ไม่มีเสื้อใส่ด้วยนะ
ไม่มีเลย
ใช่ไหม
แต่ข้างในอย่ามีนะใส่เสื้ออยู่นะแต่
มีไหม อ๋อ
ไม่ได้ใส่นะเหมือนจะเป็นพี่มันนะตัวนี้
อ่าอ่าอ่า ใช่ไหม
ผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดนะว่าจะเป็นพวกเด็กแบบนี้นะเลยไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมอะไรมาให้เลยนะ
ใช่
ไม่ได้คิดนะเพราะว่าไม่คิดว่าจะอยู่ด้วยเพราะว่านั่นน่ะลงไปในสองสามวันละ
อืมอืมอืม
อืม อืมด้วย
โอ้มันไกลด้วยนะเรามา
โอ้ไกลนะ
โอ้ถ้าเรา เราหน้าเราก็ต้องเอามาให้เขาไม่รู้เราหน้าเรามาเราจะเจอเขาอีกเปล่าไม่รู้
เออเนาะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
เออ และช่วงนี้ก็อากาศมันก็ โหเย็นด้วยนะ
โอ้อากาศช่วงนี้อากาศโคตรหนาวเลยยิ่งบนเขาเนี่ยโอ้โห
แล้วเอาไงดีอะเพื่อน เอาไงดี จะช่วยเขายังไงดีอะ
ไม่รู้อะแต่เราเราน่าน่าจะต้อง กลับลงไป เตรียมพวกเสบียงพวกของมาก่อนนะ
อ่าใช่จริง
ไปเดี๋ยวให้เพื่อน Taili เนี่ยเข้าไปคุยกับพวกน้องๆดูนะลองเข้าไปดูไป
โอเค
ต้นกล้าก็อยู่หน้าปากทางเลยนะ
เอ้ยกีตา เอ้ยอ่ะติ้วอ๋อติ้วเต้เหรอ อ๋อแล้วเออ
Taili ก็พูดเก่งมากนะครับ
ที่ ที่ม่วงอ่ะ เอ้ยพ่อแม่เขาอยู่บนนะเห็นบน อืม ที่ที่ให้อุให้ก็อยู่เดียวเหรอ อ๋อเอ้ย เพื่อนเขาบอกว่าเขาก็มาอยู่ที่นี่ทุกวันเลยนะ บางทีรอบหน้าเราจะได้เอาอาหารมาให้ถูกเนาะถ้าอยู่ตรงนี้ทุกวันอ่ะ
ใช่นะ ดูต้นกล้านี่สนมากเลยนะแต่ว่าตั้งแต่ผมเนี่ยพาเพื่อน Taili มาเนี่ยต้นกล้าเนี่ยก็ <coughs> ติดมากเลยนะติดเพื่อน Taili เลยนะต้นกล้านี่ก็อยู่กับผมเราเนี่ยมานานแล้วนะ Taili เนี่ยชอบมากเลยนะเด็กคนนี้ คุยเก่งมากเลยต้นกล้าเนี่ย
แล้วก็
เดี๋ยวจะ
อ่าอ่าอยู่กับพวกพี่เขาเลยป่ะ ฮะหรือว่าจะกลับกับพวกพี่อ่ะ
กลับด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะพี่พี่ตีนะติดตามเพื่อน Taili เลยนะครับก็มีโอกาสสูงมากที่ต้นกล้ากับ Taili เพื่อน Taili เนี่ยจะได้ออกกองด้วยกันนะเพราะต้นกล้าเนี่ยช่วงนี้ติด Taili มากเลยนะช่วงนี้เรียนก็ไม่ค่อยมีนะ น่าจะได้เจอกันออกกล้องกันบ่อยๆนะครับ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปคุยกับพวกน้องๆกันนะ ไม่รู้เดี๋ยวลองตั้งกล้องกันดีกว่า เราจะเข้าไปข้างในกันนะ ผมเนี่ยจะลองเข้าไปคุยกับพวกน้องๆเรื่องพ่อแม่นะแล้วก็มาจากถิ่นถิ่นฐานเนี่ยอยู่ที่ไหนกันนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะอาจจะขึ้นไปส่งพวกน้องๆกันนะ
เอ้ยเราว่าแม่งถ้าเราลงไปอ่ะเราก็ต้องเตรียมของซื้อมาให้เขานะ
ต้อง
โอ้โหแบบ
ลงไปเตรียมเสบียงกันก่อน
น่าสงสารอ่ะเพื่อนน้องอ่ะ
นี่ดูดิเห็นไหมโอ้โหโคตรผอมเลยนะเลย
ของจริง
ผอมจัดเลยที่สองคนข้างในก็ผอมเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ไม่เจอออกมาเลยวะ
เขา
มองไม่ชัดนะข้างในมืดมากเลยนะ
เขาไม่กล้า คนเปลี่ยนหน้าอย่างแล้วเขาไม่กล้าอันนี้
อะไร นี่ เช่นอะไรเช่นผมอ่ะ วันนี้ต้นกล้าวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเข้าไปข้างในกันนะ
ดิ
ไม่รู้ไป
ไป
ไปทีนี้ไป
ไปไป
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เหมือนว่าน้องตัวเล็กๆเนี่ยน่าจะหิวมากเลยนะ เหมือนว่ายังไม่ได้กินอะไรมาเลย ไปทีนี้ไป ไปต้นกล้าเข้าไป
ไป
เข้าไปก่อน เดี๋ยว
ไป ไปไปดิ
ต้นกล้าไปขึ้นไป
ไปก่อนดิ
มันจะเอาขึ้นมาเพิ่มเติม ยาว พี่เองเราเป็นก็อาจจะ มันเติมความยาว
อะไรไม่ไม่เก็บนะ
ต้องกระตุ้น
พวกไม้เนี่ยต้องเก็บไว้ข้างบนนี่
อืม
เก็บไว้ข้างบน
อืม อืม
ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี ผมเนี่ยก็จะไล่เก็บพวกไม้พวกปืนนะเดี๋ยวติดไฟให้พวกน้องๆก่อนนะเพราะว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยที่เนี่ยหนาวมากเลยนะ ผมเนี่ยแค่คืนที่ผมหลงป่าเนี่ยผมเกือบนอนไม่ได้นะ คือคุยกันดังมากนะ ก็เพื่อน Taili เนี่ยนั่งคุยกับพวกน้องๆอยู่นะว่าจะเอาไงกันนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆ Taili ออกมานะว่า ว่าจะเอายังไงนะเดี๋ยวว่าผมเนี่ย พวกเราสองคนเนี่ยน่าจะ ต้องติดไฟให้น้องเสร็จแล้วก็น่าจะเดินทางกันกลับก่อนนะ เดี๋ยวกลับไปหาเสบียงมาให้พวกน้องๆก่อน
เฮ้ยพี่ได้ทำมันอ่ะอืม เก่าอ่ะพี่รู้เจอ
อืม
ก็โอเคครับไม่รู้ว่า <coughs> พวกเพื่อนๆ Taili กับพวกน้องๆเนี่ย คุยอะไรกันนะ ก็นั่งคุยกันอยู่ข้างใน ผมเนี่ยน่าจะ เดินหาพวกไม้พวกปืนอะไรก่อน ตรงนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ได้ไม้ไปเยอะละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องติดไฟให้พวกน้องๆแล้วก็ ผมกับเพื่อน Taili เนี่ยน่าจะเดินทางกลับเพื่อกลับไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเสบียงอะไรขึ้นมาให้พวกน้องๆนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ขึ้นมาคืนนี้หรือเปล่าแต่ว่าพวกน้องๆบอกว่าน่าจะอยู่ที่นี่ต่อนะไม่รู้ว่ากินอะไรกันนะแต่ว่าเห็นแต่พวก เหมือนจะเป็นซากพวกหนูพวกตัวอะไรไม่รู้นะพวกกระรอกหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ไอ้ไม้ที่น้องถือเนี่ยไม่รู้มีรอยเลือดเพื่อน Taili เนี่ยออกมาแล้ว เขาให้เพื่อน Taili เนี่ยนั่งคุยกับพวกน้องๆเข้าไปนะเมื่อกี้ ออกมาแล้ว
เอ้ยเพื่อนเราว่าแม่งวันนี้เราต้องลงไปนะลงไปหาหาให้พวกนั้นนะอ่ะ ทำเขาก็ว่าเขาก็ไม่ได้กินกับเขามาหลายวันแล้วนะ
ใช่
ต้องสั่งอ่ะอย่างวันนี้ถ้าเราลงไปใช่ป่ะถ้า ถ้าเราขึ้นมันน่าจะมืดนะ
มืดอยู่แล้ววันเนี้ย
อืม
ไม่น่าจะทันละเพราะตอนนี้อากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะ
เออ
ทีนี้พระอาทิตย์เนี่ยเริ่มตกแล้วนะ
เอ๊ะแต่แต่แต่บาทีอ่ะเราก็ต้องเอามาให้นะเว้ยบาทีหนาวไม่ได้กินหลายวันอ่ะใช่ปะล่ะ เอาไงดีอ่ะ
ก็น่าจะต้อง เดินทางกลับให้ไวกว่านี้แล้วก็รอดูว่าเราจะกลับไปทันมืดหรือเปล่าเพราะเราต้องถ้าเราคิดว่าจะเดินขึ้นมาตอนนี้ไม่แน่
อืมอืมอืม
ไม่แน่ใจนะว่าจะทันหรือเปล่านะแต่ว่าผมคิดไว้นะ ระยะทางที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยไม่น่าจะทันนะแค่กลับไปเนี่ยก็น่าจะเย็นมากแล้วถ้าขึ้นมาเนี่ยมืดแน่ๆแล้วก็เราไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ว่าที่เราอยู่ที่เนี่ยน้องน่าจะปลอดภัยนะ
ใช่ เออเออ จริง ใช่ใช่
แต่ผมเนี่ยจะบอกให้น้องๆเนี่ยอยู่แต่ที่นี่นะห้ามออกไปไหนนะเพราะในป่าเนี่ยมีแต่เรื่องอันตรายอันตรายนะครับ
แต่พวกเขาก็เออเออนี่ถามเขาเขาก็บอกว่า เอามาหากับเอามาหากับเขากินนะ
อืม
ว่าหากินแต่ไม่มีอ่ะ โหช่วงนี้เนาะ
เดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะเดินรีบเดินทางกันกลับดีกว่านะ
ใช่
เดี๋ยวรอดูว่า เราจะ <coughs> ขึ้นมากันตอนไหนนะพี่พี่เบตีนะก็รอติดตามกันได้นะ อาจจะเป็นเพื่อน Taili เนี่ยอาจจะขึ้นมากับพวก เล็กก็ได้นะ
ใช่จริง
แต่ว่าถ้าผมเนี่ยว่างขึ้นมารีบผมจะรีบขึ้นมาเลย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเข้าไปบอกพวกน้องๆนะว่า ห้ามออกจากห้ามออกจากป่านี่นะ
อ่าอ่า
ห้ามออกจากในถ้ำนี้เด็ดขาดนะถ้าตอนกลางคืนเนี่ยไม่รู้ว่าพวกน้องๆเนี่ยเจออะไรหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับพวกน้องๆก่อนนะ
อ่าอ่า จริง อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยน่าเราสามคนเนี่ยต้องรีบเดินทางกันกลับก่อน
ใช่
คุณก้าเดินดีๆ
เราจะมาวันนี้เราจะเอากับเขามาให้วันนี้ก็ไม่น่าทังใช่ป่ะ
ไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่ากลับขนาดเราขึ้นมานี่ดูดิต้องใช้เวลาต้องกี่ชั่วโมง
โอ้ ใช่ใช่จริง
โอ้นานกว่าจะขึ้นมาถึง
อุดำ
มันจะหายไปกี่วะ
อืม
แล้ววะ
มาหูเยอะ
แล้วถ้าใครหายไปกี่วะ
เออ เออ
ไปต้นกล้าไปเราเนี่ยจะที่เดินทางกลับกันด้วย
เนี่ยเนี่ยเพื่อเอกก็บอกว่า อย่าไปไหนนะกลางคืนมันอันตรายไงทุกคน
กลางคืนเนี่ยอันตรายมากเลยนะ เนี่ย มึงเดินเข้าเลยหาอะไรกี่วะ
เออ
ต้นกล้าเดินดีๆ
นอนในบอมเนี้ย เลย
เอาไงไปเลยป่ะกลับเลยป่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะเดินทางกันกลับแล้วนะพี่เวฟเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องรีบเดินทางกลับกันก่อน
อ่าอ่า
เพราะว่ากลับไปเนี่ยถ้ามืดเนี่ยเราจะเดินทางลำบากเพราะเราเนี่ยวางแผนมาเนี่ยไม่น่าจะเราไม่คิดว่าจะกลับมืดนะ
ใช่จริงจริงอืม
ก็เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันกลับแล้วแหละ
ใช่
โอเคไป
เอาพี่ Taili
อ่าสวัสดีครับผมอ่าตอนนี้เราก็ออกมาจากท่าแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยว เราสะพานเราก็ต้องลงไปต่อใช่ปะลงไปน่าจะอีกไกลนะ
ไกลพอสมควรอยู่นะ
อืม ใช่ อ่าโตก้า
ฝากกดไลค์กดแชร์และพี่
ไปเดี๋ยว
Taili ด้วยนะครับ
ก็โอเคครับไปเดี๋ยวเราเนี่ยต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะต้องเดินทางกลับกันต่อนะเพราะ
ใช่
ต้องผัดกันอุ้มน้องต้นกล้าด้วยเพราะต้นกล้าน่าจะเดินทางกลับไม่ไหวแล้วแหละ น่าจะเดินต่อไม่ไหวเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเดินทางขอลาเพียงเท่านี้นะโอเค
โอเคครับผมเจอครับครับ
ครับขอบคุณครับ